สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนของชาวลัคนาราศีกุมภ์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมแต่ถ้าหากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีกุมภ์ คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์และมีความชัดเจนมากที่สุดด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ คือดาวพระราหู ได้โคจรเป็นตำแหน่งเทวีโชค ในภพสหัชชะ ร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค และร่วมกับดาวพระพุธ เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวประจำตัวของท่าน ในภพสหัชชะเช่นเดียวกัน ทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ จะมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คนในบ้าน คนในสังคมค่อนข้างมากด้วย บางท่านก็ไปร่วมกลุ่มโครงการสาธารณประโยชน์ เกี่ยวข้องกับสังคมสงเคราะห์ได้เดินทางบ่อย ชีพจรลงเท้า หรือได้ไปร่วมงานสโมสรต่างๆ ได้มีการเดินทาง เดินทางแล้วมีโชคมีลาภ มีโอกาสดีๆเข้ามา ทำให้ท่านเจอช่องทางดีๆเข้ามาในชีวิต เพื่อต่อยอดสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำได้เป็นอย่างดีด้วย ระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะไม่ขาดมิตร สิ่งที่ต้องเตือนต้องระวังคือ ระวังจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับเพื่อนนะคะกับคนในสังคมของท่านได้ง่ายด้วยนะ อาจจะขัดใจกันบ้าง กระทบกระทั่งกันบ้าง ด้วยเรื่องเล็กๆ อาจจะเป็นคำพูดนะคะ เป็นตัวแปลกเรื่องหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูด และระยะนี้นะคะ บุตรหลานบริวารของท่าน หรือคนอายุน้อยกว่าอาจจะมาสร้างปัญหา สร้างภาระให้กับท่านด้วย ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์เอง ก็จะมีความคิดมีหัวการค้าที่ดี อาจจะอยากลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อต่อยอด หากเป็นการลงทุนบนความเสี่ยง อันนี้อาจารย์ต้องเตือนว่าระวังจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ หรือบางทีท่านอาจจะถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดี ถูกหลอก ถูกโกง ถูกหวังผลประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้นระยะนี้อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ อย่าไว้ใจง่ายๆนะคะ ระยะนี้บางท่านอาจถูกญาติพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเบียดเบียน อาจถูกเอาเปรียบจากบุคคลเหล่านี้ รวมถึงเพื่อนฝูงบางกลุ่มด้วย ดาวพระเสาร์เองก็โคจรมาทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะรู้สึกวิตกกังวลใจง่าย เครียดง่าย ถูกกดดัน หรืออยู่ในภาวะจำยอม หรือมีภาวะบางเรื่องที่ค้างคาใจบอกใครไม่ได้ บางท่านก็อยู่ในสภาวะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โยกย้าย เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงที่อยู่เกิดขึ้น หรืออาจจะมีการเดินทางไกล ระยะนี้อาจารย์ต้องแนะนำเลยนะคะว่าท่านควรที่จะดำรงตนอยู่บนความถูกต้อง อย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงกับเรื่องที่ผิดนะคะ ไม่งั้นผลเสียจะเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอน ในวันที่สองมิถุนายน ดาวพระพุธจะโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็ว เข้าภพพันธุ ทำให้การพูดการเจรจาก็จะดูมีน้ำหนักมีความราบรื่น อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาขัดใจท่าน เรื่องติดขัดต่างๆที่ขัดใจ เรื่องอึดอัดทั้งหลายก็จะคลี่คลายไปบ้าง ทางด้านการเงิน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกุม คือดาวพระพฤหัสบดี ได้โคจรเป็นตำแหน่งราชาโชค ในภพสหัชชะ ร่วมกับดาวพระราหูที่โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชค และเป็นดาวประจำตัวของท่าน ทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุม ยังคงจะมีรายได้เข้ามาจากสิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านลงมือทำอยู่ หาเงินได้ง่าย หาเงินได้ไม่ยาก ขอแค่ว่าอย่าไปหาเรื่อง หรือไปหารายได้จากเรื่องที่ผิด เรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นพอ โดยรายได้ของท่านเองระยะนี้ มักจะมาจากการใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ ไหวพริบปฏิภาณพลิกแพลงต่างๆ และมาจากสิ่งที่ท่านถนัดด้วย ระยะนี้ท่านเองจะได้เจอช่องทาง และโอกาสในการลงทุนเข้ามา ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาดีอีกช่องทางหนึ่งด้วย เพราะท่านเองจะคิดการไกลละเอียดและมีความรอบคอบในเรื่องของการลงทุนในการสร้างรายได้ค่อนข้างดี และจะประสบความสำเร็จด้วย ท่านใดที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับการติดต่อการพูดการเจรจา การจัดการ การแก้ไขปัญหา การเป็นตัวแทนนายหน้า การต้องไปประสานงาน หรืออาชีพทางด้านสินเชื่อ ฝ่ายจัดซื้อ ไฟแนนซ์ต่างๆพวกนี้นะคะ หรือเป็นอาชีพบริการสาธารณประโยชน์ สังคมสงเคราะห์เหล่านี้จะถือว่าทำให้ท่านมีรายได้ มีโอกาสดีนะคะ เข้ามาในชีวิต สิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำนะคะ ในช่วงนี้ก็คือขอให้ชาวลัคนาราศีกุม แบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของรายได้ที่เข้ามาให้ดี เพราะบางท่านอาจอยู่ในสภาวะได้เงินมาก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่ บางท่านก็ได้เงินไม่เต็ม ถูกหักถูกทอน โดนค่าปรับค่าธรรมเนียมต่างๆ ระยะนี้ท่านจะใช้เงินก็เพราะเรื่องความอยากของตนเอง ใช้เงินเพราะตนเองและสังคมมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเบาได้เบาก่อน บางท่านก็อาจจะถูกญาติพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพื่อนฝูงมาเบียดเบียนเงินของท่าน มาขอความช่วยเหลือจากท่าน จนบางทีท่านเองก็น้ำท่วมปาก อึดอัดใจ บางทีก็ถูกเอาเปรียบด้วย ทางด้านการงาน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีกุม คือดาวพระอังคาร ได้โคจรเป็นตำแหน่งนิจคืออ่อนกำลังลงนั่นเอง แต่โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค และเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในทางโหราศาสตร์ด้วยนะคะ และดาวสองดวงนี้โคจรในภพอริ คือปัญหาอุปสรรค เรื่องที่ต้องจัดการต้องแก้ไข ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองในช่วงนี้ อาจต้องเข้าไปจัดการกับปัญหาหลายอย่าง ทั้งปัญหาตัวเอง และปัญหาของคนอื่นที่สร้างไว้ด้วย แต่ก็โชคดีที่ท่านจะมีมิตร มีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือท่านเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่อนข้างดี ระยะนี้หากท่านใดต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ต้องย้ำเตือนตัวเองว่าอย่าออกตัวแรงนะคะ เรื่องใดควรพูด เรื่องใดไม่ควรพูด ท่านต้องเก็บไว้ในใจ อย่าไปสร้างปัญหาเด็ดขาดนะคะ เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ย เมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นมันจะแก้ไขยาก เพราะฉะนั้นบางทีนะคะ เราต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป อาจมีงานที่ท่านเองรู้สึกว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่าน แต่ก็ต้องมาแบกรับผิดชอบ ยิ่งท่านใดทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ ก็ต้องระวังนะคะ อย่าทำอะไรผิดพลาด บางทีท่านเองอาจรู้สึกถูกกดดัน หรืออยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดเวลา แต่หากท่านใดมีอาชีพที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ข้างต้น เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ปัญหาต่างๆที่อาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้น ก็จะดูเบาบางลงไป ท่านใดที่มีหุ้นส่วนนะคะ ในระยะนี้ต้องระวังความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นง่ายๆด้วยนะ ส่วนท่านใดที่ทำงานนะคะ ร่วมกับญาติพี่น้อง ทำงานกงสี ทำงานกับคนในครอบครัวระยะนี้ ระวังจะเกิดปัญหาจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นระยะนี้นะคะ เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องปล่อยวางไปบ้าง ดีกว่ามาสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น ทำให้อึดอัดใจกันเปล่าๆนะ ทางด้านความรักคนโสด ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นความรักในช่วงนี้ บางทีความรักที่เข้ามาอาจจะมาสร้างปัญหาเพิ่มเติมให้กับชาวลัคนาราศีกุมก็เป็นได้สำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีกุมอาจอยู่ในสภาวะต้องไปจัดการกับหลายเรื่อง เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว คนรักครอบครัวของท่าน หรือคู่ครองของท่านนั้นก็อาจจะอยู่ในสภาวะเดียวกับท่านในช่วงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาว่างนะคะ หาโอกาสเติมเต็มความสุขความรักให้กันก็เป็นเรื่องที่ดีด้วย และอาจารย์ได้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงประจำวันตามช่วงอายุ และสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตของท่านด้วย และการรับมือกับดาวพระราหูที่โคจรอยู่ในภพสหัชชะ และเป็นดาวประจำตัวของท่านด้วยนะคะ จะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปีหกหกนี้ หากชาวลัคนาราศีกุมท่านใด อยากจะไปรับชมรับฟังก็สามารถรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ ส่วนท่านใดอยากจะมารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัว ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ และคอมเมนต์ที่ดีๆ ที่เติมเต็มกำลังใจดีๆกันเสมอมาด้วยนะ ขอขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ